ช่วง SMEs Update.
กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องเรือนไทยและกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดงานแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์และสวยงามที่สุดในเมืองไทย ภายใต้ชื่องาน Thailand International Furniture Fair หรือ TIFF 2011 ภายในงานนอกจากบูธแสดงเฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีมีดีไซน์จาก 220 บริษัท หรือกว่า 900 คูหาแล้ว ยังมีนิทรรศการที่รวบรวมสินค้าดีไซน์ที่น่าสนใจ อาทิ โครงการเปลี่ยนขยะให้เป็นทอง ที่รวบรวมผลงานออกแบบที่น่าสนใจ กับแนวคิดในการนำวัสดุเหลือใช้ในโรงงานมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ต้นแบบดีไซน์เก๋ นิทรรศการ Eco Design in Thailand ที่รวบรวมเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตและใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โซน Design Camp ที่จัดแสดงนิทรรศการที่นำผลงานออกแบบของคนรุ่นใหม่มาโชว์ความคิดสร้างสรรค์ และโซน DeMark โซนนิทรรศการโชว์ผลงานสินค้าไทยประเภทต่างๆ ที่มีความโดดเด่นด้านการออกแบบ ซึ่งสามารถคว้ารางวัลการออกแบบดีเด่นระดับชาติมาแล้ว วันนี้รายการ SME Academy เลยเก็บภาพสินค้าดีไซน์เก๋และบรรยากาศภายในงานมาฝากชาว SME เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบสินค้าให้กับผู้ประกอบการทุกคน
คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วได้คุยกับคุณอาร์ตไปนะครับถึงตัวของผลิตภัณฑ์แล้วก็การเริ่มต้นทำธุรกิจสินค้าแฮนด์เมดที่เกี่ยวกับผ้าภายใต้แบรนด์ Never Die ไปพอสมควรแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยมาเจาะลึกในส่วนของการตลาดกันบ้างนะฮะคุยกับอีกท่านหนึ่งครับที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากผ้านี้นะครับนั่นก็คือคุณก๊อฟชยานินเลี้ยวไพโรจน์นะครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมก่อตั้งร่วมกับคุณอาร์ตนะฮะทำธุรกิจด้านนี้ออกมาเห็นบอกตอนแรกๆเนี่ยเป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็ทำสินค้าตัวอย่างออกมาช่วงแรกๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่เป็นคนขึ้นตัวอย่างตัวแรกของแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ แสดงว่าต้องมีความชอบแล้วก็รักที่จะทำด้านทางด้านออกแบบพอสมควรเหมือนกัน
ชอบประดิษฐ์มากกว่าชอบทำไอ้นู่นไอ้นี่อย่างสมัยก่อนก็ชอบทำของขวัญให้พ่อแม่ให้พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็เรียนรู้เก็บสะสมมาเรื่อยๆว่าวิธีการนี้ทำยังไงวิธีการนี้ทำยังไงจนกระทั่งได้มาลองทำ
ครับ
เป็นธุรกิจ
แล้วก็เอาเรื่องของแอนิเมชันเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเห็นว่าประสบการณ์นี้ก็ทำภาพยนตร์แอนิเมชันในบ้านเราด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
นะฮะจากเรื่อง
ก้านกล้วยครับแต่ก็ทำตอนแรกไม่ได้ทำจนจบ
ก้านกล้วยนะฮะ แต่หลังจากนั้นก็มาทำงานของตัวเอง
ใช่ก็มาทำบริษัทแอนิเมชันของตัวเองอยู่
อือฮึ
4 ปี
ครับ
แล้วก็เริ่มมาทำตรงนี้
ครับ
ครับ
ก็ร่วมๆ1ปีแล้วใช่ไหมครับปัจจุบันนี้กับNever Die เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับปีกว่าปีนิด
นะฮะ ครับๆทีนี้มาถามถึงงานตลาดเมื่อสักครู่คุณอาร์ตได้คุยให้ฟังบอกว่าแรกเริ่มที่ทำออกมาพอจะเป็นชิ้นงานแล้วก็ลองไปเปิดตลาดโดยเฉพาะงานต่างๆงานแฟร์ที่ออก มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆเนี่ย
ๆครับ
เราก็ไปร่วมแจมตรงนั้นด้วยเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็แค่ทดลองอยากรู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยนะครับมันจะคนจะชอบไหมคนจะใช่มันจะเป็นยังไงไม่ได้คาดหวังก็ยังคุยกันเล่นๆว่าเฮ้ยลองงานบิ๊กเนี่ยแหละคนเยอะดีแล้วก็จะได้รู้ไปเลยว่าควรจะทำต่อไหม
ตอบรับดีหรือเปล่าอืม อืม
ก็วันแรกไปถึงก็จัดของอะไรเสร็จปุ๊บยังไม่ทันจะจัดของเสร็จคนก็เดินเข้ามา ถามอยู่เรื่อยถามว่าอันนี้อะไรอะไรก็คนได้ให้ความสนใจเยอะมาก
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนฮะ
ก็จะเป็นคนต่างชาติเข้ามาเริ่มแรกรู้สึกจะเป็นเกาหลีไต้หวันฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ก็จะเข้ามาคุยแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้นั่งเลย
อา
คุยตลอดคนนี้ออกคนนี้เข้าคนนี้ออกคนนี้เข้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
<chuckles>
happy แล้วเรามีความสุขแล้วกับการที่เราได้รับการตอบรับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงว่ามูลค่าขายอะไรไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นแค่รู้สึกดีใจว่าสิ่งที่เราทำ
อืม อือฮึ
มันมีคนชอบ
อะฮะ
เพราะว่าเราทำงานด้านศิลปะมาก่อนใช่ไหมครับของเราเนี่ยการตอบรับของเราก็คือคนชอบ
อะฮะ
แค่นั้นเราก็โอ๊ยมีความสุขแล้ว
ศึกษาตลาดหรือว่าคู่แข่งมาก่อนหน้านี้ไหมกว่าจะมาออกแบบแบบนี้เนี่ย
ไม่เลย ไม่เลยไม่ได้เคยคิดอะไรแบบนั้นมาก่อนเพราะไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยครับก็คือทำเพราะใจรักและอยากทำ
ครับๆ
ปีแรกที่ออกเนี่ยสินค้าที่ได้รับการสั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ตรงเรื่องของการชิปปิ้ง
อือฮึ
เพราะว่าสิ่งตอนนั้นดีลกับต่างประเทศโดยตรงผ่านทางอีเมลบ้างโทรศัพท์บ้างเขาก็ชิปปิ้งปุ๊บเราก็ไปศึกษามา FOB คืออะไรเราก็ไป
อือฮึ
FOB ปุ๊บเสร็จเขาก็ถามอีกรายละเอียดพอรู้เรื่องตรงนี้คิดราคา FOB เสร็จเขาก็จะมาแยกอีกว่ากี่กล่อง
เออ
กล่องหนึ่งกี่ชิ้นแพ็คอะไรมาบ้างกล่องขนาดเท่าไหร่พอถึงตรงนั้นปุ๊บ
ครับ
ผมก็ไม่ไหวละก็หยุดไป
อา อือฮึ
ประกอบกับว่ามีงานชิ้นอื่นเข้ามาเช่นจากงานบิ๊กนั่นก็มีพวก Interior Design อย่างเงี้ยครับมาติดต่อสนใจไหมที่จะทำงานพวก
ครับ
บ้านตัวอย่าง
อือฮึ
ก็ ผันไปทำบ้านตัวอย่างโดยใช้ของที่เราทำเนี่ยไปแต่งบ้านตัวอย่างอะไรเงี้ยครับพอทำบ้านตัวอย่างเสร็จก็มาทำละครก็คือเป็นงานสินค้าของเราเนี่ยครับเข้าไปจัดละครจัดพ็อปละครอะไรอย่างเงี้ยครับดูงานด้านองค์ประกอบศิลป์ของละครเรื่อง365วันแห่งรัก
อะฮะ ครับ เออ ครับ อือฮึ
แล้วเสร็จแล้วก็กลับมาเวียนบรรจบงานบิ๊กอีกทีนึง
อีกทีหนึ่ง
ก็มาขายอีกทีเนี้ยลักษณะรูปแบบของ ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยต่างไปคือเขามีเอเจนต์ในเมืองไทย
อืม
นี่มันง่ายขึ้นตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับการชิปปิ้งเลยเขาแค่สั่งของเรามีกี่ชิ้น
ครับ
จ่ายตังอะไรกันเสร็จทำของเสร็จปุ๊บไปส่งที่บริษัทเขาจบ
จบ
มันก็เป็นโชคดีของผม ที่ไม่ต้องศึกษาต่อเยอะ
อือฮึ
ครับไม่ต้องไปต่อยอดเยอะเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาเรื่องการชิปปิ้งของผมตอนนี้ จบไปแต่ถ้าในอนาคตมีก็คงต้องศึกษาต่อแต่ตอนนี้รูปแบบของลูกค้าที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมีเอเจนต์ในเมืองไทย
อือฮึ ถ้าตอบรับดีแบบนี้อีกเนี่ยมันแน่นอนว่าลูกค้าก็ต้องเข้ามาอีก
ครับ
การขยับขยายงานของเราเนี่ยวางแผนไว้ไงมั่ง
ก็วางแผนไว้ก็คือตอนนี้ผมทำกัน2คนอันดับแรกเลยก็คือคนทำงานก็คงจะต้องเพิ่ม
ครับ อือฮึ
ส่วนเรื่องสินค้าเนี่ยตอนนี้เราเน้นไปที่สินค้าชิ้นเล็กๆเนื่องจากว่าต้นทุนต่ำขายง่ายซื้อง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะทำของชิ้นที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าจุดประสงค์เราคือของแต่งบ้านด้วย
อือฮึ ครับ
เราก็อยากจะทำพวกโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นแนวของเรา
อืม
ก็คือจะขายของชิ้นใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับก็คือ พยายามกระจายสินค้าไปในรูปแบบต่างๆให้มากขึ้นอย่างตอนนี้กลุ่ม ลูกค้าของเราเนี่ยจะอยู่ที่ผู้หญิงเพราะของเราจะเป็นกำไลข้อมือของตกแต่งกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็อยากจะจับกลุ่มผู้ชายบ้างก็คือถ้าเป็นของชิ้นใหญ่พวกเก้าอี้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขยายกลุ่มลูกค้า
อืม อือฮึ แต่ก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์ด้านผ้าแล้วก็แนววินเทจแบบนี้
ไปมากขึ้น ใช่ใช่เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนโทนสีให้ดูขรึมขึ้น
อือฮึ
สุภาพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมปัจจุบันคู่แข่งเป็นไงบ้างครับเท่าที่ศึกษาตลาดแล้วก็ดูตลาดตอนนี้
ไม่ได้ผมไม่ได้ดูตรงนั้นว่าผมต้องแข่งกับใครผมแข่งกับตัวเองแต่ถามว่าสินค้าที่สมมุติอย่างเวลาไปออกบูธเนี้ย
ครับ อืม
ไอ้บูธข้างๆเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างเนี่ยก็มีความใกล้เคียงแต่ว่าลักษณะการบางบูธเนี่ยผ้าเหมือนกัน
อือฮึ
ลายคล้ายกันอย่างเงี้ยมีแต่การจับคู่ผ้าของเราเนี่ยจะแตกต่างเพราะว่าเราเนี่ยเอาผ้าพวกตัดเสื้อของสูทผู้ชายกางเกงผู้ชายมาใช้ซึ่งคนอื่นเขายังไม่ได้ทำกัน
อือฮึ ครับ
แล้วก็รูปแบบของคนอื่นเขาจะเป็นพวกหมอนก็เป็นสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยครับของผมจะเป็นรูปแบบที่เป็น
อือฮึ
ตุ๊กตาเป็นรูปทรงต่างๆเป็นเห็ดเป็นนกฮูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความแตกต่างเนี่ย
อือฮึ
ก็จะมีอย่างเห็นได้ชัด
แล้วเวลาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นผู้ประกอบการอยากจะเอาสินค้าเนี่ย ไปทำธุรกิจของตัวเองหรือว่าไปขายต่ออะไรประมาณนี้นะฮะคือเขาต้องติดต่อที่ไหนปัจจุบันมีหน้าร้านหรือว่ามีโชว์รูมโชว์หรือว่ายังไงบ้างฮะ
หน้าร้านยังไม่มีนะครับถ้าติดต่อก็ต้องมาที่โชว์รูมหรือติดต่อทางโทรศัพท์หรือทาง อีเมล
อืม
ทาง Facebook ครับก็ถ้า Facebook ก็ www.facebook.com/neverdieshop
อือฮึ
ครับ
ครับท้ายสุดนะฮะฝากสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่ตอนนี้อาจจะกำลังเริ่มต้นในการทำธุรกิจหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่แวดวงของ SME เนี่ยจากประสบการณ์ของทั้งสองท่านทั้งคุณก๊อฟนะฮะแล้วก็คุณอาร์ตเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำบ้างครับ
ก็ผมแนะนำว่าอยากทำอะไรก็คือหลายคนในรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับก็เริ่มที่จะมองหาความมั่นคงละอยากจะเป็นเจ้าของกิจการก็หลายคนที่ก็จะคุยกันว่าอยากทำอะไรดีอันแรกก็คือ
อืม
ควรจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักและสนใจ
ครับ
เพราะเมื่อวันหนึ่งที่เราเจอปัญหาเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเรารักในชิ้นงานเราก็อยากที่จะสู้ต่อ ค้นหาวิธีการแก้ปัญหาศึกษาหาข้อมูลต่างๆใหม่ๆต่อไปแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปทำในสิ่งที่คนเห็นว่า เขาว่ากันว่าอันนี้ทำแล้วรวยอันนี้ทำแล้วขายดีเราไม่ได้มีความชอบในชิ้นงานนั้นจริงๆเมื่อถึงเวลามีปัญหาแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อหรือค้นหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อ พัฒนาธุรกิจให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ผมได้คุยทั้งสองท่านนะก็จะเห็นนะครับว่าหนึ่งในความสำเร็จที่มาถึงทุกวันนี้เป็นแค่ระยะเวลาอันสั้นๆเนี่ยนะครับนอกจากการที่จะมุ่งมั่นในการทำธุรกิจแล้วความรักความชอบความตั้งใจแล้วก็พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่จะผลักดันให้สินค้าหรือว่าธุรกิจของเราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านทั้งคุณอาร์ตแล้วก็คุณก๊อฟด้วยนะครับที่มาร่วมแบ่งปันไอเดียกับ SME Academy กับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับกว่าจะตอบโจทย์ของตนเองได้ว่าเราเนี่ยชอบที่จะทำอาชีพอะไรไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วว่าคุณชอบอาชีพไหนจงตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นทำอาชีพนั้นให้ประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคบ้างก็ตามแต่ถ้าเราก้าวข้ามผ่านไปได้เนี่ยแน่นอนครับความสำเร็จต่างๆอยู่ไม่ไกลนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการ SME Academy แล้วนะครับหากคุณผู้ชมทางบ้านมีข้อสงสัยอยากจะได้ข้อมูลในรายการหรือว่าจะติชมก็ติดต่อกันมาได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับและเราก็จะมีของสมนาคุณมอบให้นั่นก็คือบัตรเล่นโบลิ่งฟรีนะครับ1ท่านได้5ใบที่ Major Bowl นั่นเองครับ วันนี้ผมสถาพร ริยป่าและรายการ SME Academy ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ควรจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักและสนใจ
ครับ
เพราะเมื่อวันหนึ่งที่เราเจอปัญหาเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเรารักในชิ้นงานเราก็อยากที่จะสู้ต่อ ค้นหาวิธีการแก้ปัญหาศึกษาหาข้อมูลต่างๆใหม่ๆต่อไป